งาน pattern ใหม่ล่าสุดจ้าเสื้อผ้าไหมนะคะ คุณลูกค้าค่ะเสื้อผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะ วันนี้เลือกใช้นะคะ สีชมพูกะปิจ้าคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ นี่เลยมีการแต่งชายระบายแต่งขอบตัวนี้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยพรีเมียมมากๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะไซส์ 46 นะคะ รอบอก 46 จะราคาอยู่ที่ 1,590 บาท คุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะไซส์ S M L XL 2XL ก็คืออก 34 นะคะ จนถึงอก 42 จะราคาอยู่ที่ 1,490 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถนะคะ เลือกสีผ้าได้เลยนะ เลือกสีผ้าได้ตามใจชอบนะคะ จะรับเป็นสีฟ้าราชินีเหมือนนะคะ ตัวอย่างในหุ่นแบบนี้ก็ได้หรือว่านะคะ นี่เลยสีแดงก็สวยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ คุณลูกค้าสั่งตัดเสื้อกับร้านแม่มะลิผ้าไทย 0890416008 หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยพรีเมียมน่ารักสุดๆ คุณลูกค้าค่ะนี่ไงแต่งบริเวณคอแบบนี้เลย จับจีบแต่งระบายเป็นอะไรที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆ คุณลูกค้าค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งงาน pattern แล้วกันเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะนี่เลยค่ะ เสื้อสวยๆนะคะ ไว้สวมใส่ออกงานคุณลูกค้าค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งทรงแนะนำนะคะ ทรงแต่งจีบนะคะ คุณลูกค้าขาแต่งจีบแต่งชายนะคะ ตรงบริเวณคอนะคะ มาจนถึงบริเวณตัวเสื้อแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ 1,590 บาทสำหรับนะคะไซส์40 46 48 เนาะ46 48ละกันคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ หรือว่าถ้าคุณลูกค้านะคะไซส์ปกติก็ตั้งแต่อก 34 นะคะ จนถึงอก 42 ก็ราคาอยู่ที่ 1,490 บาทจากพี่ๆหาขอบพระคุณมากๆค่ะ หรือว่าจะตัดเป็นทรงคอจีนนะคะคอจีนแขนยาวแบบนี้ก็ 1,390 บาท หรือว่าจะรับเป็นคอปกเทเลอร์นะคะ แขนละคางเล็กแบบนี้ก็ 1,390 บาท คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกแล้วก็เลือกสีผ้าเลือกทรงเสื้อได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยค่ะ